นี่นิ้วชี้ เออ นั่นแหละ เห็นไหม อันนี้เดินแลตัวริมถนนนะครับ เดินแลตัวริมถนนก็เลยเห็นตัวบินผ่าน ตัดผ่านก็เลยเดินเข้ามาแลครับผม สวยครับ รังเต่า นี่ครับ เนี่ย เวลาไม่ได้ตั้งใจหานะครับ อันนี้ผมมาส่งน้ำผึ้ง แล้วก็ขี่รถแลนะครับ ตามริมทาง แลตัวบินผ่านนะครับ ไม่ได้ตามเหยื่อ เนี่ย เดินเห็นตัวบินขึ้น บินหลายตัวก็เลยแลทาง ก็เลยเดินข้ามคลองมาแลครับผม เดินข้ามคลองมาในป่า ป่าลึกฮะ ประมาณกี่เมตร มาลึกแรง จากถนนก็ประมาณ 10 กว่าเมตร แต่มันเป็นป่าทึบนะครับ เลยเดินเข้ามาถึงก็เห็นติดทางนะครับ ก็เลยเดินเข้ามาแล รังสักเท่าถังได้เลยครับ รังต่ำครับ สูงตรงหัวยื่นมือสักนิดนึงนะครับ สุดๆ ปลายมือ นี่ก็ผมมายืนแค่รังเต็มทีแล้ว ผมก็เสียวๆ กันเนี่ย เพราะว่า <laughs> เคยมีเหตุการณ์แต่ว่ายืนแค่รังแล้วโป๊ะบนหัวนะครับ หล่นทั้งยืนครับผมนะครับ ก็เลย อันนี้ผมห่างจากรังประมาณ 5 เมตรได้ครับผม 5 เมตร เดี๋ยวค่อยมาแลกันนะครับว่าอย่างไร หรือว่าเก็บไว้ก่อนดีครับผมนะครับ แต่รังในสักเท่าใต้ถังเลยครับ หรือไม่ก็เก็บไว้ก่อนครับ หมานครับผมวันนี้ ถ้าวันไหนไม่ได้ตั้งใจหาแล้วมันจะกี่พันนี้ แต่ถ้าวันไหนตั้งใจหาก็คือว่าแขวครับผม เดี๋ยวแลรังอื่นกันต่อครับผม รังนี้ถือว่าหมาน หมานครับผม โอเคครับผม ไว้เจอกันตอนที่ว่าอัปเดตตอนที่ว่ากำลังจับนะครับ
ชัดเจนครับ ชัดเจนพี่เด่นบูรณ์ นี่ครับ ไม่ใหญ่เท่าใดนะครับ แต่ว่าก็ต้องเอาก่อนครับผม ขนาดนี้นะครับ ไซส์ขนาดนี้ต้องเอาก่อนนะครับ ต้องเอาก่อน เดี๋ยวผมเจอนาง อันนี้คือนางพญาต่อนะครับ อันนี้คือนางพญาต่อตัวใหญ่ครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ที่มัน นางพญาต่อนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ครับผม นางพญาต่อนะครับ มันจะอยู่ในสุดครับผม ทั้งหมดมีสี่ชั้นครับผม ยังไม่ใหญ่เท่าใด ประมาณปากถังได้ครับ ใหญ่หวาจานครับผม แต่ว่าต้องเอาก่อนครับผม เพราะของมันอยู่ในป่านะครับ แต่ว่าขนาดพอสมควรเราก็ควรเอาก่อน โอเค สำหรับรังนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราไปแลว่าได้สักเท่าใดนะครับ ที่บ้านนะครับ ได้ทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าใด แต่ก็กินได้อยู่ครับ เดี๋ยวแลติดตามรังต่อไปครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปหารังคู่กันต่อครับผม